ออกแล้วครับท่านผู้ชม ฝนก็มา บ่ายสามฝนก็ บ่ายสามกว่า มาครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ บ่ายสามครับ ฝนก็มาครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชม ก็จบคลิปนะครับผม ตกปลากับโอฟิชชิ่งนะครับ ตกปลาไปฝากแม่นะครับผม อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ กดสิบสอง ได้แปดนะครับผม นี่ครับผมผลงานนะครับเหยื่อกล้วยนะโอครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ ตกปลากับโอฟิชชิ่งครับผมทริปนี้เราก็จะพาทุกท่านไปตกปลากันที่อ่างประแสนะครับ ระยองนะครับผม นะครับมาถึงก็ ตอนนี้ตีห้านะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนซื้อกับข้าวตลาดตลาดนี้ครับ ตอนนี้ผมจอด ตรงตลาดนะครับมันมืดอยู่นะครับ ตีห้านะครับมาคนเดียวครับทริปนี้ ใช้เดียว ที่หาปลากลับบ้าน นะครับน้องชายกลับบ้านเดี๋ยวหาปลากลับบ้านให้ฝากแม่ก่อน ติดตามชมครับจะมาไหมครับตกปลากับโอฟิชชิ่งนะครับผมอ่างประแส ไปครับเดี๋ยวไปตลาดกันก่อนไปซื้อกับข้าวครับแล้วเข้าหมายกัน เดี๋ยวหาซื้อกับข้าวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาหมูปิ้งนะครับ ง่ายดี
หมูห้าบาท
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาหมูปิ้งครับท่านผู้ชม กับข้าวง่ายไม่กี่บาทครับ
ไม้ไม้ละห้าบาทอันนี้
เอาเอาสิบไม้
สี่ไม้
สิบ
สิบ ข้าวเหนียวห้าบาท
ข้าวเหนียวเอา เอาเอายี่สิบ
ยี่สิบ
ห้าสี่ห่อ กับข้าวง่ายๆครับท่านผู้ชม นักตกปลา <laughs> กับข้าวง่ายๆ
เจ็ดสิบบาทครับ
ไปครับได้ครบแล้วครับ น้ำแข็ง กับข้าว หมูปิ้งง่ายเลยครับคนเดียวนี่ น้ำแข็งหมูปิ้งไป พร้อมครับออกเดินทางครับผมตีห้าแล้วครับตอนนี้ ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวให้พี่เอกไปไปส่งนะครับ ให้ไตเอกไปส่งนะครับผม ถึงแล้วประแสครับ สวัสดีครับพี่เอก นี่ครับพี่เอกครับเดี๋ยวให้พี่เอกไปส่งนะครับผม <laughs> ไม่ได้มานานเลยเส้นนี้ โอ้โห นี่ครับเอกครับผมนี่
ครับสวัสดีครับ
นี่มาถึง <laughs> ประแสประแสครับท่านผู้ชมนี่
คนเดียวเลยใช่ไหมโอ
ใช้เดียวครับทีมทีมนี้ ทีมนี้ใช้เดียว
ตายเลย
<laughs>
เล่นเองตักเองไหวเลยเนี่ย
ไปครับ ขนของครับท่านผู้ชม ขนของเข้าเรือครับ ไปขึ้นแพครับท่านผู้ชม มันได้มานานเลยพี่เอก
ครับแลหายไปเลยอ่ะ
เออ ไปท่านผู้ชม เดินทางเข้าใหม่ครับ ที่นี่อ่างประแสนะครับฉายเดียวครับที่นี้ หนึ่งวันนะครับทริปนี้หนึ่งวันนะครับกลับเช้าเย็นกลับนะครับ พร้อมนะครับ เหมือนว่าเมื่อก่อนแพอยู่ตรงนู้นนะพี่เนาะใช่ไหม
อันไหน
แพแพปลาเนี่ยอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่แพปลามาก่อนตรงนู้น
ขยับรุ่นมานี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ถึงแล้วครับทุกท่าน โอเคครับเก็บของครับถึงแพแล้วครับผมขนของขึ้นแพ ถึงแล้วครับ ท่านผู้ชมประกอบไปครับ วันนี้เราเอากล้วยมาเล่นนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เอาเหยื่อกล้วยมาเล่นนะครับ ถึงแล้วเอามาหกคัน ขอไปครับ วันนี้เราก็ใช้เบ็ดเบอร์เก้านะครับท่านผู้ชม ขอเดียวนะครับเบอร์เก้าพอนะครับ เราไม่ใช้จีนุนะครับ <coughs> จีนุมันบางไปครับ เราเล่นอิชิมะนะครับเบอร์เก้านะครับ เพราะมันอยู่ใกล้ทุ่นและใกล้เชือก สู้ไม่ได้ ถ้าเกิดเราใช้จีนุมันสู้ไม่ได้นะครับมันอ่อนไป คมแต่อ่อนไปหน่อยนะครับ เราใช้อิซิม่านะครับเบอร์เก้านะครับของอะไรก็ได้นะครับ ครับขณะนี้ก็ตีเบ็ดครบแล้ว ท่านผู้ชม เอามาหกคันนะครับตีครบแล้วครับผม อืมนี่ครับครบแล้วนะครับ เราลุ้นกันครับยาวๆ โอ้ ตัวแรก <laughs> หลุดครับท่านผู้ชม มาเลยครับ ตัวแรกครับท่านผู้ชม มาแล้วครับผม นี่ครับ ยี่สกประแสนะครับผม แต้มแรกครับมาแล้วครับผม แปดโมงครึ่งมาแล้ว ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์สามครับ ติดตามตัวต่อไปครับผม มาแล้วครับทุกท่าน มาแล้วครับเช้านี้ตัวที่สองครับท่านผู้ชม ปลาอะไรโอ้ปลากด โอ้ ปลากดครับ โอ้ใส่ กดเหลืองใส่ครึ่งโลครับ นี่ครับมาแล้วครับ ตัวที่สองครับปลากดครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ มาแล้วครับตรงนี้ใช้สามกว่า มาแล้วครับท่านผู้ชม บีบน้ำดีนะ มาแล้วครับ ท่านผู้ชม มาแล้วครับตัวที่สามครับ นะครับท่านผู้ชม นะครับ เหยื่อกล้วยนะโอครับ ขณะนี้ก็สิบโมงครับท่านผู้ชม ข้าวเช้าครับ หมูปิ้งหมูปิ้ง ง่ายๆครับข้าวเหนียวหมูปิ้งครับท่านผู้ชม กับข้าวง่ายๆเรา นะครับ กินข้าวเช้าครับระหว่างรอปลากดนะครับ รอปลากิน ข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อน ขณะนี้ก็เที่ยงแล้วครับท่านผู้ชม มีลมมีเมฆมาแล้วครับนู่นตั้งเขามาเยอะนู่นนู่นนู่น รอลุ้นกันนะครับ ไม่มีแดดนะครับบดบด คึมคึม ลุ้นกันครับ บ่ายโมงครับ มาแล้วครับบ่ายโมงครับ ได้เวลากินแล้วครับ ตัวที่สี่ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับผมนี่ครับ ตัวที่สี่ครับ ขณะนี้ก็สามโมงครับท่านผู้ชม ปลากินเป็นช่วงเวลานะครับเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงมันเงียบนะครับมากินช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสาม <coughs> กินเป็นช่วงเวลานะครับ เราลุ้นกันครับมีเวลาอีกสามชั่วโมงนะครับ ฟ้าก็ครึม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 แล้วคำรามแล้ว ลุ้นกันครับอีกมีเวลาอีกสามชั่วโมงครับ ออกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ นะครับตัวนี้ โอ้ ฝนก็มา สามตัวครับตัวนี้ ฝนก็จะมาครับ ปลาก็มาครับท่านผู้ชม <laughs> พายุก็จะมามืดตึ๊บเลย บ่ายสามฝนก็จะมา ฝนก็จะมาครับ ไม่ยอมครับ ไม่ยอม มา อึ๊บ เรียบร้อย ฝนจะมาแล้วครับท่านผู้ชม ปลาก็มาแล้วครับ บ่ายสามครับ ฝนก็มาครับท่านผู้ชมนี่ โอ้มืดตึ๊บเลย ก็จบคลิปนะครับผม ตกปลากับโอฟิชชิ่งนะครับ ตกปลาไปฝากแม่นะครับผม อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ กดสิบสอง ได้แปดนะครับผม นี่ครับผมผลงานนะครับเหยื่อกล้วยนะโอครับ นี่ครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมขอบคุณภรรยาด้วยนะครับ ที่ให้มาตกปลานะครับวันนี้นะครับ <laughs> ไม่มีบ่นเลยวันนี้ ไม่บ่นนะครับวันนี้ ขอบคุณภรรยาด้วยนะครับผม ที่ให้ออกมาตกปลา คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมตกปลากับโอฟิชชิ่ง ไปไหนต่อนะครับผม กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมตกปลาโอฟิชชิ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ